เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง ยู ไอ ดี เติมง่ายไม่ต้องรอนานแพ็คเข้าทันที และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ไม่ต้องเปิดบอทผ่านมือถือเครื่องร้อนอีกต่อไป มาใช้บริการ ยู จี Phone กันดีกว่า เป็น cloud mobile เปิดได้หลายเกม เปิดบอทได้ยาวๆ สบายใจ สนใจแล้วก็ติดต่อเจ๊น้ำได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา สอง กิจกรรมนะครับ อันแรกก็คือเป็นกิจกรรม Bapho แปดแปดแปด นั่นเองนะครับ หรือว่า Performance Booty นะครับ ไฮไลท์มันคืออันนี้เลยนะครับผมเป็นมังกร Wyvern ครับผม นี่ฮะ ดูความเท่ของมันนะครับ อย่างเท่เลยนะฮะ โคตรเฟี้ยวเลย คุณสมบัตินะครับก็ เพิ่ม fashion damage กับ fashion resistance เข้าใจว่ามันเป็น ค่า damage ที่มันเกิดจากชุดแฟร์อะไรพวกนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าแปลแบบตรงไปตรงมานะ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของขนาดด้วย เล็กกลางใหญ่อย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งโจมตีและป้องกันนั่นเองนะครับ แต่ไม่พอนะครับ มันสามารถที่จะ ผสมนะฮะ เป็นสีม่วงได้เป็น Void Star Wyvern นะครับ แล้วก็ Void Star สองตัวผสมเป็น มังกรทอง โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับ คือมังกรทองเนี่ยวิ่ง สองร้อยห้าสิบ ด้วยนะ วิ่งไวกว่ามังกรธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มมา สิบ นั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่า ของเล่นของสุลต่านกันนั่นเองนะครับ ที่มังกรทองเนี่ยคือ โอ้โห บวกแฟชั่น damage resistance อย่างละหก แล้วก็ ขนาดอย่างละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ก็ ขออวยพรให้ เพื่อนๆโชคดีนะ ผมสุ่มไปแล้วเกลือนะครับ อ่ะทีนี้ ย้ำอีกทีว่าไอตัว เหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับ Monster Coin อันนี้เนี่ยมันสามารถดองได้ มันไม่มีหมดอายุนะครับ ก็ ถ้าเกิดไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ เพื่อนๆก็เก็บเอาไว้ได้นะครับ สะสมเอาไว้แบบอาจจะแลกสัตว์คีหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราเล็งๆไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่หมดอายุนั่นเองนะ เก็บได้นะครับ อ่ะทีนี้ ต่อมาก็คือ มันจะมีในเรื่องของรูนแดงที่ มันเหมือนกับว่ามันเพิ่งเพิ่มเข้ามาเนาะ แต่เท่าที่ดูก็คือว่ามันเพิ่มเป็น พี วี อี Damage Bonus นะครับ ก็ เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เออ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ ยี่สิบ วิเนี่ยมันถึงจะแบบ มันถึงจะได้ค่า พี วี อี เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับสำหรับ rune ใหม่อันนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น Hero Admiration นะครับ อันนี้เนี่ยก็เท่าที่ผมลองดูนะก็คือแบบมันก็เดินไปแล้วมันก็ สามารถที่จะ ไปรับของรางวัลได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเหมือนเอามาแจกเราประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ จะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับก็ Fox Ball นะครับอันนี้ก็ หลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับก็ กด start เกมแล้วกดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ของรางวัลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี collab กับตัว b.duck นั่นเองนะครับ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองนะครับผมของรางวัลเนี่ยแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ในส่วนของ Daily เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่พวกเราทำกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า อันแรกเลยเนี่ย ให้เราไปรับอีโมจิอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดเปิดใช้งานนะเพื่อที่จะปลด quest อันนี้นะครับก็คือว่ามันจะ ต้องให้ส่ง emotion b.duck นะครับในช่องแชทนะครับเดี๋ยวบางทีเราจะเห็นแบบเออหน้าโลกเขา ส่งกันอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถส่งได้เนี่ยส่งอะไรก็ได้นะครับ ก็จะปลด quest นี้แหละทีนี้มันมี quest อันนึง bug นะครับซึ่งเขาก็ส่งของรางวัลให้ทางจดหมายไปแล้วนะครับ เอออันเนี้ยก็คือไอ้ quest อันนี้แหละนะครับ เขามีส่งให้ทางจดหมายแล้วคือแม้ว่าเราจะทำ Daily Commission เสร็จแล้วแต่ว่า มันไม่ปลด quest เขาก็ส่งของรางวัลมาให้ทางจดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ อ่ะทีนี้ต่อมาก็จะมี quest อื่นๆที่ เราน่าจะทำกันประจำอยู่แล้วนะครับลง ที โอ ซี ใช่ไหม ใช้ตั๋วคอมมิชชั่นลงจูปิลอสสองรอบนะครับซึ่งกิจกรรมนี้มันอยู่ยาวๆเลยถึงวันที่สิบ เก้าธันวานะครับตอนหมดตอนตีห้าอันนี้ผมว่าเดี๋ยวเราก็สุดท้ายเราจะได้ครบทุกอันอยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็คือว่าในส่วนของ b.duck Special Sign In อันนี้เนี่ยก็มีส่วนหลังที่เป็น Limited Edition สำหรับ b.duck Toy Box มาให้นะครับนี่นะฮะเป็นแบบนี้เลยน่ารักน่ารักนะครับ ก็ status ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ได้ค่า Limited แล้วก็มาเพิ่มแฟชั่นเลเวลของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ปลดแถวล่างเนี่ยก็คือว่า โอ้ของรางวัลเยอะมากมายเลยแค่ แพบแมวอันนี้ก็คุ้มแล้วใช่ไหมทีนี้มันจะมีอันนี้มาให้ด้วยนะครับก็คือ b.duck Wishing Ticket นะครับ b.duck Wishing Ticket เนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับ เอาไปสุ่มแฟร์นะครับของ b.duck Limited Time Wishing นั่นเองนะครับนี่เป็นชุดอย่างนี้เลยนะโอ้โหกระโดดเตะยอดหน้าไปหนึ่งทีนะครับ มีกีตาร์ให้ด้วยนะครับก็คุณสมบัติเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่ว่า มันเป็น Limited Edition Fashion นั่นเองนะครับก็ ใครที่เป็นนักสะสมสายแฟร์อะไรเงี้ยก็อาจจะ เอาไป ประดับบารมีก็ได้นะครับผม อ่ะทีนี้ ก็ มาสุ่มกันได้นะครับอันนี้ ก็มีการันตีนะครับอันนี้การันตีที่หกสิบคือถ้าเพื่อนๆสุ่มไปหกสิบตัวใช่ไหมครับ ก็จะสุ่มการันตีแฟชั่นหนึ่งชิ้นจากสี่ชิ้นนี้นั่นเองนะครับ เออ ตัวแฟร์แล้วก็ ไอตัวกุญแจที่ไว้สุ่มบาโฟเนี่ยมันก็จะมี ให้ซื้อต่อวันด้วยนะครับ เนี่ยรู้สึกจะซื้อ สามสิบ อันนะครับ ก็ วันละ พันห้าร้อย เพชร เพชรแค่นี้ก็ จะไม่พอกันแล้วใช่ไหม เออ ยังมีอะไรมาตัดกำลังอีกนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ กาชาที่ เป็นเอ่อเป็นไข่แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือว่า ร้อยครั้งนะครับ คุณก็จะได้นี่ไปเลยนะครับ Laughing Duck Blueprint นะครับ Laughing Duck Blueprint เนี่ยมันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ แต่ขอดูหน่อยซิว่า มัน บวกอะไรนะครับ สงสัยเหมือนกันนะครับ โอ้โห มี เรียกว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์เยอะเหมือนกันเนาะ บวก damage ขนาดเล็ก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นขนาดกลาง Picnic Duck Baby Duck บวกเผ่า boost อันนี้บวก Demi Human Night Duck Bad Duck ก็ป้องกัน damage จาก Demi Human ส่วน B Duck อันนี้ก็จะลด damage จากเผ่า boost นะครับ อันนี้ก็มีลดจาก Formless ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือพูดง่ายๆว่าในส่วนนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเนี่ย ใครที่ ต้องการที่จะ ดันค่าเฟอร์นิเจอร์สายแต่งบ้านอะไรก็ มาจัดกันได้นะครับผม เอาละก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ ก็อย่าลืมไปตีช่างกันด้วยนะครับ ก็จะได้ของรางวัลนิดหน่อยนะครับ มาสนุกสนานกันไปนะครับ เอาละ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ